สวัสดีค่ะ พบกับรายการคนหูหนวกรู้สู้โควิด ร่วมสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ หลังจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในประเทศไทย เราทุกคนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต เช่น สวมหน้ากากอนามัย หรือล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ดังนั้นก่อนออกจากบ้าน เราจะต้องเตรียมตัวและเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมนะคะ วันนี้น้ำหวานมีวิธีเตรียมตัวก่อนออกจากบ้าน และวิธีดูแลตัวเองหลังจากกลับถึงบ้านมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ก่อนออกจากบ้านคุณผู้ชมควรเตรียมความพร้อมดังนี้ค่ะ หนึ่ง วางแผนว่าจะต้องเดินทางไปทำธุระที่ใดบ้าง เพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่นอกบ้านให้น้อยที่สุดค่ะ สอง ก่อนออกจากบ้านควรสำรวจตัวเองว่ามีไข้หรือไม่ หากคุณผู้ชมมีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จะไม่สามารถซื้อสินค้าหรือใช้บริการตามสถานที่ต่างๆได้ค่ะ สาม สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน สี่ งดสวมนาฬิกาข้อมือและเครื่องประดับ เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเชื้อโรคอื่นๆค่ะ ห้า พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของนอกบ้าน หากมีความจำเป็นต้องสัมผัสให้ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือทันทีค่ะ หก หลีกเลี่ยงการไปทำธุระบริเวณที่มีคนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่นไม่ต่ำกว่า สอง เมตรค่ะ เมื่อคุณผู้ชมทำธุระเสร็จแล้ว หลังจากกลับมาถึงบ้านควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง หากใช้รถส่วนตัวให้ทำความสะอาดภายในรถด้วยแอลกอฮอล์ หรือนำรถไปจอดตากแดด ให้ในรถมีอุณหภูมิเกิน ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส นาน ยี่สิบ นาทีขึ้นไป จะช่วยฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ สอง ถอดเสื้อคลุมและรองเท้าไว้ข้างนอกบ้าน สาม หากคุณผู้ชมใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ให้ทิ้งลงในถังขยะนอกบ้าน หากใช้หน้ากากผ้าให้ซักและตากแดดทุกวันค่ะ สี่ ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนเปิดประตูบ้าน ห้า ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดลูกบิดประตู กระเป๋า โทรศัพท์มือถือ กุญแจ และของใช้ส่วนตัวอื่นๆ หก แยกซักเสื้อผ้าที่ใส่ออกนอกบ้าน ไม่ให้ปะปนกับเสื้อผ้าที่ใส่ในบ้านค่ะ เพื่อความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากคุณผู้ชมยังไม่ได้อาบน้ำ สระผม ห้ามนั่งบนโซฟา หรือนอนบนที่นอนนะคะ เพราะเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อาจติดอยู่ตามเสื้อผ้าและร่างกายของเราค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เพื่อคนหูหนวกได้ที่ Facebook Fanpage คนหูหนวกรู้สู้โควิด สวัสดีค่ะ